วันนี้มาแบบ
ไม่หอนี้ของกูพวกเวน
ล็อกๆหน่อย เฮ้ยให้มันขึ้นนั่นแหละดีละเดี๋ยวพาไปส่งนี่พาไปส่งนี่ พาไปส่งนี่
เดี๋ยวได้เหรอ
ได้กูก็ทำเอาโดดโดดมึงจะโดดไหมสัตว์ตอนนี้
ไม่อะ
หอศัตรูมาหอศัตรูมาพี่หอศัตรู
เฮ้ยเหี้ย
หอศัตรู
โอ้ย
แค่มีคนด่าผมคุยเอ้าไอ้สัตว์
แบบ
แบบเฮ้ยไอแลนด์ดีกว่า
เฮียไม่มีใครเล่นมุกกับกูเลย
ไอ้แบบโรงไฟฟ้านี่แบบไอ้แบบรถไฟฟ้า
อ่ะก็กลับแทบแทบเท่าคนดูวันนี้อยู่กับ Roblox และอยู่กับ มินิเกมแบท PolyBattle มันอ่านอย่างงี้บอกว่า
บัตรฟิลคนจนนะฮะตอนนี้
ใช่ครับคือคนจนดีกว่า
ตอนนี้อยู่กับ3คนนะครับผมนั่นคือเนเวอร์แล้วก็จ่าเฉยแล้วก็
สี่สี่สี่
เมทัศนะ
สี่
สี่เหรอไม่หมายถึงแขกรับเจดเอ้ยแขกรับเชิญไง3คน
เอารวมพี่ไอด้วย อ๋อ อ๋อ
มาครับมาธงซ้ายเลยคลิกรัวๆเลยจังหวะนี้ไม่ต้องสนใจอะไรมากไปกูไปฮอแล้ว
เอ้า ตรงซ้ายตรงซ้าย เฮ้ยเฮ้ยรถถังรถถังรถถัง
เอายึดไปเลย
ไอ
ด่วนเลยไอ้เหี้ยกูเกิดไกลกูเกิดไกล กูเกิดไกลไกลจากฮอเลยวันนี้จะพาเมทัศน์ปั๊มแรงนะปั๊มเวลฮะด้วยการขึ้นฮอไปยิงฮะฮอกระดิวไปเมทัศน์ วันนี้มาแบบ
ไม่หอนี้ของกูพวกเวน
ล็อกๆหน่อย เฮ้ยให้มันขึ้นนั่นแหละดีละเดี๋ยวพาไปส่งนี่พาไปส่งนี่พาไปส่งนี่
เดี๋ยวได้เหรอ
ได้กูก็ทำสี่เต็ม
เฮ้ยมันนั่งมาจริงด้วย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์สองลำสองลำ
เอา โดดโดดมึงจะโดดไหมสัตว์อ่ะวันนี้จะมาปฏิบัติการแบบสายฟ้าฟาดฮะตอนนี้
ไม่อะ
หอศัตรูมาหอศัตรูมาพี่หอศัตรูหอศัตรู
เฮ้ยเหี้ย โอ้ย ตรงไหนไหนไหน
ซ้ายซ้ายหันซ้ายสุดตัว
โอเคกำลังไป
จุดบีเกิดได้จุดบีเกิดได้แล้ว
เอ้ยเหี้ยแม่งหันเลยเอาไล่เลยเมทัศน์ยิงได้ไหมแม่งมันบินสูงว่ะ โหแม่งสองลำฝั่งมันสองลำนะ
เฮ้ยมีคนจะยึดเอมีคนจะยึดเอ
เราชนะ
มันยึดเอ
ตอนนี้เจ็บหนักตอนนี้เจ็บหนัก
แม่งไม่โดนไอสัตว์ ดูมันขับ
เอ้ยเอ้ยซ่อมได้ซ่อมได้จ่าซ่อมได้
มันขับมันเหมือนคนหลอนยาไอสัตว์
รถถังระเบิด
อ้าวระเบิดแล้ว
จากการปั๊ม
แม่ทัดยิงคนข้างล่างเลย
แตกแตกแตกจุดบีมาจุดบี
สวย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  ข้างล่างนี่ชุลมุนมาก
ขอรถมึงอะนะ
ขวาพี่ทางขวาตามทาง
ขอรถมึงแหละ ไปละจ่าไปละขอรถแล้วไป
โอเคตรงนี้อีกตรงนี้อีกตรงนี้อีกเห็นไหมเห็นไหม
วิ่ง เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
พี่หันเกินหันเกินพี่หันเกิน
มันเกินเหรอ
เดี๋ยวนะเกมจะจบไวเกินไหม เป็นจุดเดียวแล้ว
แป๊บเดียวเหลือซุยจุดเดียวไอ้ยมันตายแล้วเมทัศน์มันตาย ศพมันตาย
ไอ้เครื่องบินเนี่ยยิงยิงยิงให้ทีดิไม่รำคาญละ
ปฏิบัติการแบบ
โอ้ยิง
กูก็อยากจะยิงเหมือนกันแหละมันบินสูงไง
เริ่มรำคาญนะ
เฮ้ยมันยึดจุดสี่แล้วไอ้เหี้ยมึงโหดเกิน
ไม่เป็นไรจ่าไปแล้วจ่าไปแล้ว จ่ามาไวใช่ไหม
ตาย
ยิงไปเมทัศน์ยิงไป
ไว้ใจ
ตาย
เดี๋ยวพี่ยิง
มาไวไว้ใจจ่า
อ๋อไอ้นี่มึงเมาเกาขับฮอ
อ๋อ
บึ้มอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง
ผมกำลังยิงฮอผมกำลังยิงฮอ
ปึ้ง
เรียบร้อย
แตกเฮ้ยยึดซีได้แล้วเว้ย
เฮ้ยมันโดนฮอนี้มันโดนฮอ
โอ้ย
เอ้ยยิงคนด้วยเมทัศน์ยิงคนด้วยโอ้โหเยอะเลย ตายหนึ่ง
เฮ้ยรถถังไปด้วย
ไอ้ยึดหมดว่ะไอ้ยึดหมดว่ะไอ้เหลือคนเดียว
แล้วระเบิด เกมไวเกมไวเกมไว
เกมโคตรเร็วอะจังหวะนี้ไปหาอีกคนนึงไปเช็คจุดดีก่อนมันอาจจะเนียนอยู่ก็ได้
พวกกูมันเทพเกิน
เฮียปฏิบัติการแบบสายฟ้าฟาด
เคลียร์จุดบีกับเอเคลียร์
แป๊บเดียวเอง
ช่วยหาด้วยช่วยหาด้วยขี่รถหาเลย
บีกับเอเคลียร์ ไอ้เพื่อนโอ้โหขับรถถังสวน
ไปด้วยดิไปด้วย
ในน้ำไหมพี่ในน้ำ
รับจ่าไปด้วย
ในน้ำเหรอ น้ำไหนน้ำไหน
เนียน เนียนดำน้ำอยู่ไหมพี่มันเนียนดำน้ำหรือเปล่า
เช็คดิเช็คดิ
ระวังระวังจุดดีระวังจุดดีโล่งจุดดีโล่งระวัง
กำลังไปกำลังไปกำลังไปเงียบมากเงียบจริงๆ
น้ำค่อนข้างตื้นไม่น่าจะดำได้
มันอาจจะดำน้ำแอบก็ได้นะ เดี๋ยวพี่เช็คน้ำให้
กลางตรงกลาง
เฮ้ยกลางเหมือนมีปัญหานะเป็นอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเรือใครอ๋อพวกเดียวกัน
เรือเรา
โอเค
อ้าว
เอาชนะแล้ว เอาชนะแล้ว
ไวเฮีย
โคตรเร็ว
ไวเฮีย
โคตรเร็วอะเร็วเฮี้ยมึงดู
ชนะแล้ว
พี่ไออัดคลิปพวกนี้
มันเหมือนกูยังไม่ได้เล่นเลยอะ
2 นาทีถึงเปล่าวะเนี่ย
ไม่ถึงอะ
ไม่ถึง5 นาที
ฝั่งตรงข้ามยังไม่เห็นเงาพวกเราเลย
มาครับมาซ้ายมาซ้ายคลิกรัวๆเลยจังหวะนี้เกิดรัวๆเกิด
อ้าวเมื่อกี้บอกขวา
เอาบอกขวา
เร็วๆ โอ้โหกูไกลกูเกิดไกลวะไอ้เหี้ยทันไหมเนี่ย
บอกขวา
ทันไหมเนี่ย
แล้วเขาบอกขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขอไม่ทันปะน่ะ
รถถังอะรถถังอะที่ลูกขอรถถัง
ใช่ไม่ทันปะน่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเคดีเฮ้ยมึงอยากขึ้นฮอนะมึงอยากขึ้นฮอนะฮอกูฮอกูฮอผมฮอของผมมามามา ไปได้ได้ได้ทัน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 ครั้งนี้แม่งไม่มีใครขึ้นว่ะโอเคแจ๋ว
ฝั่งไหนกันเนี่ยโอ้โหอยู่ฝั่งนู้นแล้วผม
ฝั่งซ้าย
อ้าว
อยู่ซ้าย
ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา
ผมอยู่ซ้าย
อ้าว แล้วซ้าย
ซ้ายมาเลย
พี่บอกซ้าย
พี่บอก ใช่เหรอ
ไอพี่เป็นคนบอก ตอนแรกพี่บอกขวาแล้วพี่พอเริ่มเกมปุ๊บพี่ก็บอกซ้ายซ้ายซ้ายพวกคนกันหมดเลย
เดี๋ยวพี่ออกเกมเข้าไป โอเคพี่ย้ายฝั่งมาแล้วมาหาเมทัศน์เมทัศน์อยู่ไหนนะตอนเนี้ยซีใช่ไหม
อยู่ซีอยู่ซี
กำลังไปหากำลังไปหา
แอแน่นี่แน่นี่แน่
บีพี่บี
เฮ้ยพี่เอาฮอมารับแล้วเฮ้ยมีคนนึงมีคนนึง
เดี๋ยวมึง เนเวอร์ อยู่คุ้มครองพี่ด้วยเนเวอร์
แตกแตกแตกมีคนนึงอยู่หลังบ้านมีคนนึงอยู่หลังบ้านเมทัศน์
มึงรู้จักปืนพก sniper ไปสัตว์
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาละถ้าเวลารถถังสองคันต้องไปยึดจุด F
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถถังสองคันมาจุด F ไม่มาหากูเต็มเลย
ใช่เหรอ กำลังไปกำลังไปกำลังไปเฮียอยู่ไหน
หนีละ
F
วะ
จุด F เนี่ย
อัน E
F เต็มเลย
กำลังไปเลยเนี่ยกำลังไปเลยเนี่ยพี่ไอ้
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เนี่ยมันมาถึงกลางทางแล้ว
เฮ้ยเมทัศน์เห็นทหารราบไหมนะเห็นไหมเห็นไหม
ผมเห็นแต่ข้าวเหนียวอ่ะ
ฮะ โอ้โหเอาจัดดิ
อะไรกันเนี่ย
แถวนี้ก็ห้ามขับเรือสอง
เฮ้ย จุด A จุด
นี่
A ไปจุด A
มีคนมีคนมีคน ปืนร้อนอยู่เหรอ
ปืนร้อน หายไปไหนอีกวะ
อะไรเนี่ย
เอาไปไหนวะดำน้ำเปล่าวะน่ะ
A A A A
กำลัง
F F F ผ่าน F ผ่าน F ผ่าน
ผ่านเลยผ่านเลยไปบุบแบบใส่ฟ้าฟาดเย็ดเค จุด A มี 2ตัว
อะไรเนี่ย ทำไมตอนที่ยังไม่อัดคลิปไม่เล่นไวขนาดนี้
สวย
โหทีมนู้นออกกันเพียบเลย
ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวยิงไอ้นี่ก่อนสปลังเคเนี่ย ยิงไอ้สปลังเคนี่ก่อน ไปยึดเออีกแล้ว
เฮ้ยคนนั้นจะวิ่งไปไหน
เอมาแล้ว
<laughs> ยิง เอาเชี่ยไม่โดน
ผมยิงตายผมยิงตาย
โอเค
อ๋อตายแล้วตายแล้วตายแล้วไปจุด A ไปจุด
เออจุดดีจุดดีไปอีไปอี
E ต่อไปจุด E ไปจุด E
โดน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 
เดี๋ยว มันจะมาดีแน่นอนมันจะมาดี
เออ เฮ้ย ACP
ผมกำลัง ผมกำลังย้ายไปดี
แตก
ว้ายกระจาย
แตกเฮ้ยรถถังรถถังอันนี้อย่าประมาทนะอันนี้อย่าประมาท เดี๋ยวรอให้ปืน cooldown ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเคลียร์รถถังก่อน
โอเคพี่เคลียร์ให้ผมเลยพี่เคลียร์ให้ผมเลย
เดี๋ยวเคลียร์รถถังก่อนเดี๋ยวเคลียร์รถถังก่อนคนเยอะมาก คือมันลุมตอมพี่คนเดียวเนี่ยโอ้ยิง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 ตูดยิงตูดเพลินเลย
จะไม่เยอะได้ไงพี่มันเหลือจุดเกิดจุดเดียวแล้ว
<laughs> โอ้โห หมวกเมทัศน์บัง <laughs> โดน
โอ้รถถังมารถถังมารถถัง
เฮ้ยเมทัศน์
รถจมนั่นน่ะโอ้โห เฮ้ยเอ้ยมันไปสวนทางกับผมมันไปสวนทาง
โอเครถถังแตกรถถังแตกรถถังแตกแล้ว
จุดดี พี่ไอไปจุดดีพี่ไอไปจุดดีไป cover จุดดีจุดดีไหม
ได้ เงี้ยว
เอ้ยรถจะแตกรถจะแตก พี่เมย์ยิง
เฮ้ยมีรถ
กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่เนเวอร์
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
อ๋อลูกปืนกูหมด
เอาแล้วถ้าตายผมนี่ก็ต้องเงยหน้าขึ้นฟ้าด้วย จุดดีจุดดีโดนนั่นน่ะ
ตูมแตกสองแตกสองฝั่งตรงเนเวอร์เคลียร์แล้ว
จุดดีอะจุดดีจุดดี
เฮ้ยมันขึ้น SCP ป่ะ ชิบหายแล้วปืนกูก็ร้อนอีก
โอเคจุดดีเคลียร์จุดดีเคลียร์ตอนแรกมันจะมีคนมาพี่มาพี่หมี
ไหนวะพี่ ไปไปไป
ACP ACP ใกล้แตก ACP ใกล้แตก
นั่ง ปืนใหญ่เลย
ไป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 
ACP แตก ACP แตก
เอา เอาเรือวาร์ป
เบทัสอยู่ไหนนะ
อยู่กับเนเวอร์
กำลัง
เนเวอร์ใช่ไหมโอเค
เอารถติด
รถติดลมไปไหนไปจุดซี
เฮ้ยจุดอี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 
โหเหี้ยแม่งเยอะว่ะขาดพลปืนเนี่ยจ่าเฉยอยู่ไหนเนี่ยจ่าเอาจ่าฮัลโหล
เฉยแล้วไงพี่
ออกแล้วเหรอ
จ่าเฉยแล้ว
เอาเฉยอันนี้เฉยแล้วเนี่ย
เฉยแล้ว
โหเยอะมาก
พี่หมีการ์ดการ์ดการ์ด
โอเคยึดแล้ว
จุดอีจุดอีเคลียร์จุดอีเคลียร์พี่เมย์ต่อ ต่อไหม เหลือ อีกสองคน
อ้าวศพดีกว่า
หมด
สองคนสองคน
เชียโคตรเร็ว เฮ้ยบนหลังคา
ต่อไม่ได้อัด
รถถัง <laughs> ตาย กูนึกว่าพวกเดียวกันเฮียเนียนเลยจัดเฮ้ยบนเรือหนึ่งเรือหนึ่ง
โอเคพี่
เรือลำไหนเอาเรือลำนี้เรือลำนี้
กำลังไป
ตาย
เรียบร้อย
ไอ้เกมจบไวมากเลยอัดคลิปทีเนี่ย
<laughs> จบโคตรเร็วเลยจ่าเฉยไปไหนเนี่ยฮัลโหล
เฉยแล้วเฉยแล้ว
อันนี้เฉยแล้ว
หายไปแล้ว หายไปแล้ว
มาดูคิวหน่อยฮะ11คิว11นะผมอยู่ที่ 3เมทัศน์
โอ้โห ผมคิวสองน่าภาคภูมิใจมากเลย
เออ